สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะ
บเอาคือเดือมข้างหลังเห็นอะไรสิบเห็นข้างหลัง
เรื่องไม่เลยอ่ะ
ข้างหลังคือเปลี่ยนอันนั้นแล้ว
อ๋อ
<laughs>
นะก็
โอ้มันคือหลายเรื่องถึงมือนี้อะไรกันไงก่อน
หลายเรื่องอยู่พี่น้อง โอ้ย เสียจากงานอัน น้องอันนี้เป็นเสียง
คุณนายหวานตอบแล้วว่า รายละเอียดหน่อยค่ะว่าสัน
บอกได้ทั้งตัวได้บน
ก็น่าจะรายส่วนตัวไหมเขาเขียนว่าเนยหวาน
เห็นไหมล่ะ
เขียนว่าเนยหวาน
เออ
อุ๊ย สวัสดีค่ะทุกคน
แถลงการจากเมืองทิพย์ <coughs>
แถลงการนู่นนี่นั่น
แถลงการจากเมืองทิพย์พี่น้อง
กินอีกก่อน
ตอบทุกประเด็น
จะได้ไม่เฮ
เพราะว่าบางคนก็สิสิได้บ่ได้สงสัยว่าเป็นหยังอัน คือว่าอันศิลปินที่ร่วมกันแล้วเป็นหนึ่งอันเดียวกันสินะแต่เป็นหยังเวลาออกงานคือได้ออกแบบว่า บ่ครบ หมายว่าออกออกงานไม่ครบ
อย่างเช่นคืนนี้ใช่ไหม
อย่างเช่นคืนนี้เริ่มเริ่มแล้วมั้งนี่ใช่ไหม
เพราะเมื่อวานมัน
ศิลปินเรามี
เมื่อวานมัน
สิบคน
เพราะ
ตอนนี้เริ่มแล้วนี่
เพราะเมื่อวานมันเป็นเต็มใช่ไหมแต่ว่า
ใช่เมื่อวานบังคับเอง
ถ้าถ้าบังคับเต็มก็เห็นทุกคนถ้าไม่บังคับก็คือจะไม่เห็นบางคน
วันนี้เป็นรายแรก สองชั่วโมง
สองชั่วโมงคอนเสิร์ตสองชั่วโมงพี่น้องเออ คันคันหาชั่วโมงนี่เห็นทุกคนถ้าเมื่อคืนนี่ยืนเบิ่งป๊าดออกไปหาอ่านไหม
ก็ ขนาดหาชั่วโมงก็ยังได้ลองลองคนละว่าจะเพลงอีก
เยอะมากอ่ะคนเยอะมากอ่ะ เยอะมากอ่ะ นักร้องเยอะมาก นะครับพี่น้องก็เลยสิมาบอกสู่พี่น้องฟังนี่แหล้วว่าศิลปินที่อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิคตอนนี้มีอะไรแน่นะครับ มีใครบ้างที่เป็นศิลปิน จริงๆนะครับที่อยู่ในค่ายสังกัดของโตเกียวมิวสิคนะครับในนี้ในนี้ได้เพิ่มรูปภาพอย่างหรือยัง อัปเดตแล้วหรอ
น่าจะยัง
อันอันไม่
มีไม่มีแค่แน็กมั้ง
อันไม่เออใช่
ดังนั้นค่อนค่อนข้างครบอยู่นะครับ ก็รายชื่อก็จะมีอ่าก้องวายุครูชินจังน้องสแตมน้องแอนนี่น้องยูริ
อืม
น้องซีแกรมน้องลีโอเจนนี่ซีโฟคูจูนี่สกาย หมดยัง น้ำอูนป้าโอ้คือว่าเก่านะเรื่อง น้ำ
แน็ก
แน็กวรุษ กี่คน
สิบสองคน
สิบสองคนศิลปินเรามีทั้งหมดสิบสองคนนะครับ ศิลปินโตเกียวมิวสิคมีทั้งหมดสิบสองคนแดนเซอร์อีกหกเพราะตอนนี้เพราะตอนนี้อัปเดตไปเรื่องแดนเซอร์
อัปเดตเลย
อ่า ก็คือ อาร์ตชอปเปอร์ น้องอาร์ตน้องชอปเปอร์นี่รู้จักบองพี่สิรู้จักบองถ้าถามก่อนบางคนบอกไม่รู้จักแต่แต่ไม่แลนบางที่ก็อย่างนั้นไง
อันอันเป็น
อ๋อ
บางที่ก็ติดตามแต่ผู้บ้านฟินแลนด์นี่สินะบางคนมันก็จะวางสั้นคือ เป็นแบบนี้นะครับคือ ตอนนี้เรามีสิบสองคนเนาะ ถ้าแต่ก่อนถ้าแต่ก่อนรวมอาร์ตชอปเปอร์มันจะเป็น
สิบสี่
สิบสี่คน
เป็นสิบสี่
ทีนี้อาร์ตชอปเปอร์นี่บริษัทคำนึงแล้วก็พิจารณาแล้วว่า จะให้น้องมา ก็คือจุดเริ่มต้นคือน้องมาเต้นแหละจุดเริ่มต้นคืออาร์ชอปเปอร์เนี่ยเป็นนักเต้น เป็นนักเต้นมาก่อนอาร์ชอปเปอร์เนี่ยเป็นนักเต้นมาก่อนแต่ทีเนี้ยพอแบบว่า ได้ได้มีโอกาสเป็นนักร้องด้วย ร้องเพลงด้วยเต้นด้วย ทุกๆวันก็ดีนะผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ได้มาช่วยไม่ดีก็เลิศหลักแต่ทีเนี้ยเพราะเนื่องจากอะไรเขากี่
โยนอีกแล้ว คือโยนอะแพ้
<laughs> แกวต่อก่อน
คือโยนเลยไม่เนื่องจากว่าเออมันทำ
พี่โอเคกำลังลุ้นอยู่
<laughs> ไม่เราทำเรา
เสือได้
เตรียมเตรียม
ทำงานกันมานี่เป็นปีแล้วเนาะมันก็จะเห็นอ่าเห็นแล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้นยังไงบ้างเอาบอกแบบบออมเลยก็คือว่าปัญหาคือพอเราเต้นกับร้องพร้อมกันเนี่ยซึ่งแล้วนักเต้นมันมีจำกัด
อ่า ครับ
จำกัดคือหกคนมันบอเราเราถึกดึงไปร้องสองแล้วซึ่งเขาเป็นคนที่มีศักยภาพในการร้องเพลงสูงมากทำให้เขาจะต้องแบ่งเวลาตัวเองไปเต้นไปร้องบันนี้พอช่วงที่มันจะต้องร้องจริงๆปุ๊บกลับกลายเป็นว่ามีปัญหาแล้วว่าแบบช่วงที่ฉันจะเต้นคนขาดมันบอถึงบอช่วงไป
มันหอบ
อ่ะ
เปลี่ยนชุด
จากจากจะมีแดนเซอร์หกคนในในโชว์นั้นก็จะเหลือสี่
กลายเป็นเหลือสี่ เหลือห้าบ้าง
จากจะร้องแบบดีๆสวยๆงามๆกับมาหอบมาเหนื่อยบ่ได้เปลี่ยนชุดแน่เออบ่ทันแน่
อืม ไปเปลี่ยนเออ ใช่
มีขอนั่นขอดี
มันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันทำงานตรงเต้นอ่ะได้ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จากเริ่มต้น
อ่า
อืม
ก็เลยมานั่งคุยกันว่างั้นก็ให้เขาอ่าเต้นให้มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเอาโชว์เอางานเต้นอ่ะให้มันเต็มร้อยปุ๊บ
อืม อืม ซึ่งประจวบกับที่ศิลปินเราเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้นใช่แล้วทีเนี้ยปุ๊บก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบปิดกั้นไม่ให้เขาร้องเพลงเลยซึ่งก็ยังสามารถที่จะไปเพิ่มเพลงในสคริปต์ข้างในได้หรือว่าจะเป็นร้องเต้ยแล้วเอาแบบมาอะไรอย่างนี้ได้แต่หมายถึงว่าโดยรวมๆหลักๆของสคริปต์หรือว่าการออกงานอ่ะคือเต้นต้องให้มันเต็ม
อ่า เพลงเตย
ครบ
สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะชอบก็ต้องเอาเต้นเป็นหลักก่อน
ใช่
ตอนนี้อาร์ตดูเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าดอนทั้งติดทั้งรองเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่อันนี้เข้าใจอยู่ว่าเหนื่อยก็เลยนี่ไงก็เลยปรับให้มัน
การทั้งเต้นทั้งร้อง ก็เลยปรับ
ให้ให้ให้งานแดนไม่ไม่ด้อยไม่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 แผ่วให้งานร้องก็ไม่แผ่วให้มันเสมอกัน
ใช่
เพราะเพราะว่ามันจะเชื่อมกับการซ้อมด้วยเนาะสมมติว่าซ้อมอย่างเงี้ยน้องต้องแบ่งเวลาไปไปสองที่ถ้าจะไปซ้อมเต้นแล้วร้องเพลงก็ไม่ก็ไม่ได้มาทวนเพลงไม่ได้มากับอาจารย์นักดนตรี
ใช่ใช่ใช่ เพลงของตัวเองอีกโชว์ตัวเองอีก อืม
เต้นเพิ่นก็ต้องแบ่งไปทางคุณน้ำเพิ่นก็เลย
อืม
แบบแล้วมันเรามีเวลาจำกัดในการเปลี่ยน
ใช่
จำกัดมาก
สคริปต์ เออเราต้องเราต้องทำงานให้แบบ
ใช่
มีคุณภาพที่สุด
จริงๆอ่ะตอนแรกที่เขาทำได้ดีก็เพราะว่าเขามาเต้นก่อนไงตอนแรก
ใช
อืม
่
เต้นพอเต้นปุ๊บมันมันเต้นมันเต้นมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะพอมาร้องเพลงปุ๊บแวบๆบ้างมันก็เลยทำได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เบาตรงนะดีแม่แม่เพิ่นจะได้บ่สงสัยใช่
นอก ใช่ใช่ใช่
คือพูดไม่สงสัยโอเคอาร์ชอปเปอร์จะมาเป็นเต้นเป็นหลัก
อืม
คือร้องร้องเป็นรอง
เป็นรอง
หมายถึงว่า ยังร้องอยู่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้องเป็นหลักนะต้องบอกว่าร้องเป็นรองเต้นเป็นหลักเพราะว่าอะไรไม่อยากให้งานแผ่วแบบเอ้ยคือเมื่อยคือเมื่อยเมื่อยเพราะว่าต้องออมแรงเพื่อที่จะไปร้องเพลงต่อไป
ใช่ ต้องลงมาเปลี่ยนชุดต้องนู่นต้องนี่แล้วเขาต้องมาคิดหลายอย่างหลาย
ต้องไปเปลี่ยนชุดต้องเออ
step บางทีมันอาจจะทำให้เขาโฟกัสสองอย่างนี้ได้ไม่เต็มที่ด้วยแหละ
แมน
นอกเหนือจากเรื่องนี้เรามีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
อ่าเรื่องอันนี้
โยนขึ้นก่อน
<laughs> เรื่องจากพอพอแดนพอแดนเซอร์โอเคเนาะหกคนเต้นอย่างเดียวแล้วก็ร้องเป็นร้องเป็นรองเต้นเป็นหลักอันนี้อันนี้ชัดเจนเนาะพอ
นักร้องเยอะขึ้น
จบอ่ะจบจบอันนี้เป็นเราแดนเซอร์โอเคเข้าใจแล้วเนาะห้ามห้ามมีคำถามอีกนะ
ห้ามเลยเหรอ
ห้ามเลย
ใช่เพราะว่าเราเข้าใจแล้ว
อ่ะอ๋อโอเคโอเค
แดนเซอร์มีหก หกคนนี่ก็คือเต้นหกคน
เต้นเต็มร้อย
อ่า
บอกไปมาไปลองไปลองไปลองแล้วมันหอบมันเมื่อยมัน หนึ่งแหละมันก็ลดภาระเรื่องการเปลี่ยนชุดด้วย
ค่ะ
ใช่
ชุดชุดจะได้ประหยัดชุดด้วยเพราะว่า
ลดเวลาในเรื่องซ้อมด้วย
อาตอนนี้ทั้งซ้อมทั้งนั้นชุดค่าใช้จ่ายมันก็เยอะด้วยไหนจะชุดแดนเซอร์ไหนชุดนักร้องก็ต้องเพิ่มพูนตัวอีกเราก็ช่วย save ตรงนี้ด้วยแต่แต่ทุกอย่างก็ยังมีการแสดงเหมือนเดิมมีซีนเหมือนเดิมได้ออก on stage เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ใช่ว่าอ๋อรถแล้วลูกฉันจะมีบทบาทบทบาทยังแน่นหนาเหมือนเดิมเพราะว่าเขามีความสามารถอยู่แล้วคนมีความสามารถไม่ต้องกลัว
มีเหมือนเดิม
อันอันนี้ไม่รวมกับกลุ่มปิดนะ
ไม่รวมไม่รวม
ถ้าถ้ากลุ่มปิดละครเนี่ยใครมีความสามารถอะไรเขาจะไปแนะนะเออ
ก็ตามศักยภาพ
กลุ่มปิดอาร์ตก็ยังมีโอกาสเป็นพระเอกได้เหมือนเดิมเพราะว่ามัน
ตามนั้นเลย ต้อง
ทุกคนก็เท่ากันหมด
เป็นกลุ่มปิด ใช่เพราะว่ากลุ่มปิดจะเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบนี้เออฝากไว้ก่อน
ใช่ คือหลาย
สิลืม
เอานักร้องก็นักร้องคือหลายแท้แค่ในบันนี้ออกงาน
เออ นักร้องนักร้อง คือที่เราปรับเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เกิดจากนักร้องเยอะนะมันเกิดจากสคริปต์มันน้อย
ค่ะ
เออมันได้ร้องคนละเพลง
เวลาเท่าเดิม
ใช่
แต่ว่าบางคนไม่ได้ร้องเลยร้องเพลงเดียว
เวลาเท่าเดิมแต่ศิลปินมันเยอะ
อืม
บวกกับเยอะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่เราต้องการ
อ่า
หนึ่งสภาพ request ว่าเอามันอย่างไรไทยจ้า มันมันมันอย่างกับลองจ้า
อ่า
สอง สองนะ
feedback จากเจ้าภาพเนาะ
คือพี่แบกศักยภาพมันหนึ่งแล้วมันเยอะเกินไปเขาไม่ได้ดีใจด้วยแบบรายๆนะเพราะว่าอย่างที่บางทีอ่ะเขาต้องการฟังแค่ อามือนี่ฟังแต่ล
ไม่กี่
ีโอเดอร์ผู้เดียวหลายๆคนลีโอหลายๆแล้วเพื่อนคนมันอย่างไรอย่างสี่แม่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นหรือ บางทีการที่เอาไปสมมติเอาไปหกคนแล้วไปร้องคนละครึ่งเพลงมันจำเป็นหรือไม่ที่ต้องไปแบบนั้นเราก็เลยมาวางว่าเออ หนึ่งหนึ่งนะค่าใช้จ่าย
ห้องพัก
มีส่วนเกี่ยวข้อง ห้องพักตอนนี้ห้องพักเรามันไม่พอหมายถึงว่าห้องพักในการออกคอนเสิร์ต มันล้นจะภาพกับว่าถามมาหลายกรณีคือเพิ่นกับรับเอาไว้แล้ว
ใช่
เออก็คือกะ ก็คือลำบากท่านเจ้าภาพลำบากเราตัวเราเองเพราะแล้วตอนนี้เราเลยจะคัดแต่ละงานศิลปินเพียงแค่หกคนไปออกงานซึ่งตอนนี้มีจะคนของเราสิบสี่
สิบสิบสอง
สิบสองก็ครึ่งครึ่ง
สิบสองคน
สองคน
เราจะทำตารางให้ว่า สิบสี่คนนี้ศิลปินศิลปินทั้งหมดสิบสี่คนนี้
สิบสอง
สอง
ไม่ใช่เออสิบสองคนนี้
เออไม่รวมบอสนะไม่รวมบอส
เออ
ไม่รวม
นักร้องสิบสองคนนี่ เขาสิคัดเลือกในหนึ่งเดือนนี่ตารางให้เลยว่า น้ำอุ่น
ไปแท็กไหน
น้ำอุ่นทำงานหนึ่งถึงห้านะ
เออ
แอนนี่ห้าถึงหกนะ
อืม
ซีแกมเอาไปเรียนหนังสือด้วยใช่ไหมโอเคเดือนนี้ได้แค่เจ็ด ถึงสิบนะ อาร์ตเอาไปอาร์ตสิ สมมติใครอ่ะยูริ
ยูริ
ยูริ
สิบห้าถึงยี่สิบนะ
ก้องวายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะเจนี่
เอออะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรตารางงาน
เป็นตารางงานจริงๆอ่ะ
ต่อเดือน
ต่อเดือน
จริงๆอ่ะตรงนี้มันก็ส่งผลดีต่อศิลปินด้วยตรงที่ว่าอย่างเช่นบางคนมีภาระเนาะอย่างเช่นซีแกมเขาต้องไปโรงเรียนลีโอต้องไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าครูแน็กก็ไปสอนใช่
มีตารางมากขึ้น
อ่าคุณคร
ไหม เออคูรูต้องไปสอนอย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าบาง
ครูจูนเราต้องไปสอนอีก
หรือว่าบางคนเขาก็อาจจะแบบมีธุรกิจส่วนตัวอย่างที่พี่เจนนี่อย่างเงี้ยเขาก็มีการขายของออนไลน์ต้องไปแบบนู่นนั่นคือแต่ละคนอ่ะเอาง่ายๆใช่ใช่ใช่เดือนหนึ่งมันจะ
อ่า ชินจังก็จะมีธุรกิจอีก
เปิดร้านชาบู
มีเดือนหนึ่งมันมีสามสิบวันใช่ไหมเขาก็จะได้ manage ตัวเองว่าฉันต้องไปร้องเพลงออกคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะประมาณสิบห้าวันอีกสิบห้าวันที่เหลือฉันอาจจะต้องไปฝึกซ้อมตัวเองด้วยเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่านักร้องในค่ายเยอะมันก็ต้องแบบทำอย่างก็ได้ให้ตัวเองแบบ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวยกตัวอย่างวันนี้ให้ดู
ให้ตัวเองแบบอันนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ผัดเวรกันเนาะประมาณนั้น
ผัดเวรกันหน่อยอะไรประมาณนั้นทุกคนก็จะได้จะได้เห็นแบบว่าแบบ เออ feedback เจ้าของ
อ่าวันนี้วันนี้ตอนนี้ตัวอย่างวันแรกเนาะเนี่ยงานหนึ่งวันเป็นอย่างนี้โกกีคืออย่างเงี้ยอาบอสไม่ต้องนับนับใครบ้างวันนี้มียูริมีสกายมีนั่นนี่นู่นนู่นคือ ไม่ครบนะถ้าจะสังเกตคือ
ผัดเวรกัน
อ่าเจนนี่ไม่ได้มา ใครไม่มาอีก
ซีแกมลีโอ
ซีแกรมลีโอไม่ได้มาเนี่ยซีแกรมลีโอเจนนี่ไม่ได้มา
เกมเรโอ
ยกตัวอย่างเลยคือบอเดมากับคือว่าบอเดมาเลยบอเดในตาราง แล้วเราจะทีเนี้ยต่อไปเนี้ยในตารางคิวงานอ่ะต้องต้องขึ้นนะว่าใครบ้าง
ใช่
เพื่อ เอฟ ซี ได้รู้ว่ากูจะไปหาลูกกูวันไหน
อืม
นอกจากคอนเสิร์ตจังหวัดแล้วโปรเจกต์อื่นแล้วยังต้องบอกว่าซีเกมลีโอน้อยๆอีกนะ
ออก เออ
เอ่อพี่เขาถามว่าแต่อยากดูครบต้องจ้างเต็มวงแบบนี้บอกแม่
ใช่
ใช่
ก็นี่อ่ะอีกเป็นอีกหนึ่งกรณีก็คือวงใหญ่ห้าชั่วโมงเนี่ยเราไปหมดอยู่แล้ว
วงใหญ่ห้าชั่วโมง
อ่าเพราะว่ามีเวลาเล่นมีเวลาร้อง
ซึ่ง ด้วยความที่เวลามันเยอะมากห้าชั่วโมงบวกกับเออเขาเรียกว่าอะไร budget ก็ถึงด้วยอะไรเงี้ยแบบว่าจะมันเป็นวงไงไหมทุกคนได้โชว์ศักยภาพเต็มที่อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสองชั่วโมงเอาง่ายๆงานกับไปเที่ยวเวทีพุละเพลงนี่ก็คือเบิร์ดแล้วจริงๆนะเพราะนักร้องมันเยอะมาก
เหมือนแล้ว ใครที่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตก็ไลฟ์สดขายของหรืองานอะไรที่
มันก็จะมีกิจมันก็จะมีกิจกรรมต่างๆตามเข้ามาบางคนเขาอาจจะแบบว่า
ที่มีเงินเข้าทุกวัน
หางานหาเจ้าของคือมาไลฟ์สดช่วยบริษัทบ้างหรือว่าอาจจะไปร้องเพลงที่ร้านฟินคลับหรือว่าอาจจะแบบไปทำธุรกิจส่วนตัวไปเคลียร์ภาระตัวเอง
ฟินขับก็เยอะอยู่
ใช่มันหลายอย่าง
คือคือคืองานนอกงานของบริษัทส่วนอื่นนอกจากคอนเสิร์ตนี้ก็พร้อมจะป้อนให้ศิลปินอยู่
พร้อมจะป้อนให้ถ้าคนคนนั้นแบบพยายาม active ด้วย
อ่ะ และในส่วนของที่น้องจะไลฟ์เองขายเองก็ทำได้
ใช่
ทำได้
ซึ่งนั่นมันหมายความว่าศิลปินที่อยู่ในค่ายต้อง active เตรียมในเรื่องของความขยันเรื่องความสามารถเรื่อง
ใช่
performance เรื่องต่างๆที่บริษัทมองเห็นว่าโอเคคุณนะ
พร้อมที่จะไป
เออคุณพร้อมที่จะเฮ็ดงานจริงๆพร้อมที่จะไปให้เจ้าภาพที่เขาเสียเงินแสนสองแสนอ่ะในการจ้างออกไปเบิ้งอ่ะ ไม่ใช่ว่า ไม่อยากให้คิดว่ากูร้องยังไงก็ได้กูเต้นยังไงก็ได้กูทำยังไงก็ได้แล้ว
อืม
สุดท้ายแล้วบอสก็พากูไปออกงานเหมือนเดิมเดือนหนึ่งกูกินสบายๆเดือนละห้าหกหมื่นไม่ใช่เพราะเราต้องปรับเปลี่ยนกันใหม่ ต่อไปนี้จะมีคนว่างมากขึ้น
ตอนนี้ศิลปินก็เริ่มขยันกันแล้ว
ใคร ใครที่ชอบลาไปทำนั่นทำนี่อยากลาไปเที่ยวโอเคมีโอกาสลาไปเที่ยวมากขึ้นแล้ว
อ่า
อยากลาไปธุระสำคัญทางเอกสารทางบ้านทางเมือง
วางแผนชีวิตตัวเองได้
อ่า
วางแผนตัวเองได้เดือนหนึ่งก็ สามารถ manage ตัวเองได้เลยต่อไปนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสได้บ่นว่าไม่มีเวลาพัก ต่อไปนี้คือใครอยากพักแจ้ง เพราะว่าเรามีตารางชัดเจน
ใช่
แต่ตอนนี้ ออกแล้วเนาะเดือนนี้ตาราง
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอสบอสก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ต่ำกว่าที่เกณฑ์กำหนดไว้
คำนวณแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราเราคำนึงอยู่เราคำนึงถึงราย
อ่าถึงรายได้
บางงานอะบางงาน
ได้อยู่
ความเป็นอยู่
บอลเห็นเราว่าคนที่แต่อีตนอาจจะแถมไปน้ำมันหลายเห็นอยู่เห็นอยู่ว่าแบบเออบางทีก็อาจจะแถมแถมไป
เขาบอกเขาจะรีบตัวนะสินะอ๋อคือบ่คือบ่มีอันคือบ่ได้กันลงประชุมน้ำมู
แต่อีตน เดือนนี้ขึ้นได้หน่อยก็มูแท้สินะ
แต่แต่นอกเหนือจากความสามารถการลองการเต้นแล้วความประพฤติกับมีผลเด้
มีผลเพราะว่าเราก็เพิ่งประชุมกันไปว่า
ใช่
เรื่องเอ่อทุกๆอย่างในการทำงานมันก็มีเรื่องอะไรการให้ความร่วมมือเนาะเรื่องเวลาตรงต่อเวลาเรื่องความรับผิดชอบอะไรเงี้ยทุกอย่างมันเขาเรียกว่าอย่างอ่ะถ้า
อ่า มีผลต่อการประเมินในการที่จะไปออกงานด้วย
เออ เอางี้ก็เอาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทำงานกับผู้ใหญ่ถ้าเขาถ้าเขาไม่เอ็นดูเขาก็จะให้งานเราหรอถูกบอก
เออ
ก็เหมือนทุกๆที่อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็แต่สังเกตได้ว่าตั้งแต่ประชุมมานี่ทุกคนดูแบบกระตือรือร้นขึ้น
ตื่นตัว
ตื่นตัว
ตื่นตัวเพราะว่าอะไร
จากที่บ่มีเกือบผ้าใบก็ได้ไปเล่นสื่ออยู่เส้นถอกเส้นทางโรแมนติก
แต่ก่อนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ไม่กระตือรือร้น
อืม
เรื่องเวลาเรื่อง performance เรื่องความสามารถในการร้องเพลงเรื่องทักษะในการร้องเรื่อง entertain เรื่องบอเรื่องจ๋าเรื่อง active ของนี้บ่ค่อย active ปานใด
อืม
ข่อยถึงย้ำว่าเด็กที่มาทำงานกับเราอ่ะมันเป็นเด็กที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนเลยอันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในค่ายซึ่ง เกิดเป็นคนมากไหมไงมากเลยก็ตัวปุ่มถือไม้ร้องเพลงในเงินค่าตัวพันหาสามพันสี่พันหลดไหม
ตื่นขึ้นมาก็มีงานรออยู่แล้วแค่ขึ้นรถตู้ไป
ใช่
ร้องดีไม่ดีเต้นผิดเต้นถูกก็ได้ไป
ก็ได้มาลัยได้งานอยู่แล้ว
ค่าแรงขั้นต่ำสี่รอบห้ารอบต่อวันไม่บอกเอาไม่ได้พูดถึงว่า
ใช่ใช่
เลยเลยเราก็เลยปรับตามพฤติกรรมว่าเราทำยังไงดีให้ค่าค่ายเรามีมีกฎเกณฑ์มาตรฐานมากขึ้นให้เหมือนให้มันเหมือนที่อื่นที่เขาทำงานมากขึ้นไม่ใช่ว่า นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเราทำไงให้เด็กเรามันเติบโตด้วยตัวของเขา
อืม
ใช่
เองด้วยด้วยเราด้วยเพราะว่าเด็กแต่ละคนที่ทำงานเราคือว่าซื้อว่าเด็กน้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ร้องเพลงตัวเนี้ยไม่เคยทำงานที่มาก่อนไม่เคยเจอความลำบากมาก่อน
อืม ใช่
สบายเลย ไม่เคยเป็นลูกน้องคนมาก่อนไม่เคยเป็นเขาสั่งงานมาก่อนไม่เคยถือเขาสั่งไม่เคยถือเขาทำทวนหัวตะบางได้เงิน
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงเพราะแล้วมันเลยต้องเจอแบบนี้มันต้องปรับไปตาม
มีกฎมีระเบียบบ้าง
ใช
อื่มมันก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเนาะ
แต่ ทุกคนในค่ายมีงานทุกเดือนทุกทุกวันทุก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 คนในเดือนนั้นมีงานหมด
มีงานหมด
แต่ว่าคล้ากันไปเดี๋ยวจะทำตารางออกให้เป็นตารางใหม่เลยต่อไปนี้คือหนึ่งวันมีใครบ้างชัดเจนด้วย
แต่ทีเนี้ยในอนาคตมันก็จะทำให้เห็นภาพชัดเจนนะว่าใครที่ active ตัวเองเยอะขึ้น
อ่า
พยายามทำคอนเทนต์ผลักตัวเองร้องเพลงใหม่ๆอย่างเช่นน้องแอนนี่เนาะอันนี้ก็แบบว่าเห็นว่าน้องไปหาพยายามที่จะหาเพลงใหม่ๆให้มันติด
อ่า หามุกหา
เออ
เพลงใหม
เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าเนี่ยพอเราทำแบบนี้ปุ๊บนะมันเป็นผลดีต่อศิลปินก็คือเขากระตุ้นตัวเองออกมาแบบพยายามที่ตัวเองอยากอยากไปออกงานนะบอสหนูอยากไปออกงานจังใดจะได้ไปออกปฏิเสธไม่ได้ว่าในอนาคตถ้าใครมีกระแส
่ ถูก
ก็ต้องพาไปถูกไหม
หรือเอฟ ซี เยอะหรือ เอฟ ซี เรียกร้องมากๆก็ต้องหรือเจ้าภาพเรียกร้องก็ต้องให้เขาไป
เออมันก็ต้องพาไป ใช่ ในในทางเดียวกันกับอีกคนหนึ่งที่ร้องเพลงเดิมๆหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือหมายถึงไม่ได้ว่าให้กันแต่หมายถึงว่าเปรียบเทียบให้ฟังว่าความ active อะค่ะความขยันพยายามเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเออคนที่เขาพยายามจริงๆอะมันควรที่จะได้รับอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนน่าจะเห็นแหละ
มีมีคำถามว่าแบบ แดนแดนเซอร์ก็ต้องไม่ไปทุกคนไหมคะ
อ่าตอนนี้ไปทุกคนอยู่
เบื้องต้นตอนนี้ก็ต้องไปทุกคนก่อน
เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงอันนี้ยังยังไม่ได้อันนั้นเนาะยังไม่ได้เห็นภาพตอนนี้
ใช่ได้ยินข่าวว่าในอนาคตจะมีพาร์ทไทม์มีแดนใหม่เข้ามาก็แล้วแต่จังหวะ
แต่ยังรับอยู่ยังรับสมัครแดนเซอร์หญิงชายอยู่
แต่ยังรับอยู่รับสมัครอยู่ ใช่หรือว่าตรงไหนเป็น academy ที่เขามีกรุ๊ป
คือหกคนน่ะ
แบบไปออกงานก็ดี
ในในในสิบสองคนเนี่ยหกคนเท่านั้นที่จะโดนเลือกออกงานในแต่ละวัน
ใช่
นั่นหกคนนั้นหมายความว่ามีประสิทธิภาพและเหมาะสมสำหรับงานนั้น
ใช่
สมมติงานนี้ประมาณนี้นะงานประเภทงานเนื้องานประมาณนี้ก็โอเค
อืม
อ่าหรือแม้กระทั่ง หรือแม้กระทั่ง
อะไร
งานนี้เขา request สมมติเฉพาะซีแกมแล้วก็ต้องมีซีแกม
อืม
ก็ต้องมีน้องยืนหลักก่อน
หรืองานนี้เขาว่าเอาแพ็กอะไรเอาแต่เพียงพี่ได้มาเป็นหลัก
เราก็จะจัดให้เอง
เดี๋ยวบอสบริษัทเลือกเอง
อืม
อันนี้พูดให้เข้าใจเลยว่าเราคิดยังไงอยู่นโยบายไปทางไหน
ประมาณนั้น
จังงง
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนในค่ายทุกคนในบริษัททั้งแดนเซอร์ศิลปินเงี้ย สามารถจ้างงานพิเศษได้จ้างงานเดี่ยวได
ได้ ใช้
ก็ยูรี่ไงเขามีงานเดี๋ยวบ่อยอยู่นะ
่
จ้างพรีเซนเตอร์ได้จ้างได้หมดเลย
ได้หมดเลยเพราะว่าเนี่ยจริงๆเขาจะมีเวลาไปรับงานตรงนี้เพิ่มด้วยเพราะว่าไม่ได้ไปไม่ได้แบบว่าไปออกงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยสามารถไป
อ่า
ใช่
รับงานเดียวงานนอก
หรือหรือหรือวันนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่มีคอนเสิร์ตสองชั่วโมงน้องอาจจะไปอีกที่หนึ่งอ่า
รับเชิญร้านนั้นผับนั้นผับนี้อะไรเงี้ยได้หมดเลยอยู่ที่ลูกค้า
ใช่ ดึงไปได้เลย
เมียน
เนี่ยแหละพี่น้องคะตรงว่าปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายเด้อเนาะ
เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนต้น
<laughs>
เด็ก
ปีเลย
เริ่มตั้งแต่ต้นปีเลย
ๆเด็กๆโอเคไหมล่ะเพราะบางคนก็ภาระเยอะสงสารเด็กๆจังค่ายก็มีภาระเหมือนกันนะฮะ
อัน
อันนี้อันนี้บอก
ยังไงก็ลำบาก
จริง
ใช่วันนี้พูดพูดว่าค่ายก็มีภาระถามแบบว่าเอาในมุมมองนะว่า คือมันมีมันมันมันก็ใช่แหละว่าที่ผ่านมาเราเราก็ออกไปหมดจริงไปหมดทุกคนจริงๆแต่ว่ามันก็มีแค่หกคนแต่เก่าก็มีห้าหกคนแต่พอมันเยอะขึ้น มันไม่ได้แปลว่ารับทุกคนมาจะต้องเอาทุกคนไปออกงานนี้นี่คือค่ายเพลงที่ผลิตศิลปินเดี่ยว แต่ในระหว่างที่ไม่มีงานเดี่ยวหรือไม่มีผลงานเขามีโอกาสที่ไป
ๆเราก็เอาไป
เนี่ยเวทีนี้คือการฝึกซ้อมของเขาแต่จุดจุดมุ่งหมายที่ผมทำค่ายเพลงมาคือหนึ่ง ผลิตศิลปินที่มีคุณภาพเป็นหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งผลงาน
อืม
และเขาจะได้ไปต่อยอดออกงานของเขาแต่ในวันนี้ระหว่างที่รอโด่งรอดังรอเป็นคนมีชื่อเสียงคุณก็มีนี่คือการฝึกฝนตัวเองไหมในแต่ละงานเนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากเลยแต่ละคนบอกเก่งเลยมาฝึกเอาแต่ละงานนี่เป็นงานเวทีฝึกเพิ่นจ้างก็เหมือนไปฝึกน้ำตู่น้ำ
แต่แต่หรือบางคน ก็ไม่ฝึกเท่าที่ควรนะบางคนก็นิ่งบาง
ก็นั่นไง
จริง
คนก็ไม่ทำตัว active
ก็นั่นไง
จริงๆเราจะมองแค่ในมุมว่าศิลปินมีภาระเยอะไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกคนมีภาระเหมือน
อืม
มองอย่างไงไม่ได้ถ้าถ้ามองอย่างนั้นน่ะแสดงว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ค่ายเพลงที่เขามีนักร้องเป็นร้อยคนน่ะ
กันอยู่แล้ว เขาก็ต้องเอาน้องเราไปออก <laughs> งานน้ำกันเบิร์ด ไม่บางคนมีภาระเยอะเราเห็นใครเจนนี่ไงนางทำอะไรบ้างขายของออนไลน์เฮ็ดอย่างที่ประเดี๋ยวนางเฮ็ดเบิร์ดทุกอย่าง
อ่า ขายเสื้อผ้าขายของกิน
เพราะว่าเพื่อที่เขาจะทำให้เขามีรายได้เยอะที่สุดเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขามาอยู่ตรงเนี้ยเขามี เอฟ ซี มีแสงมีแฟนคลับมีคนคอย
ใช่
support เขาจะไปต่อยอดยังไงในทางกลับกันอีกบางคนก็คือรอไปแค่งาน
แมน
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้เห็นแล้วว่า ภาระหน้าที่ที่มีอ่ะเราต้องแสดงความรับผิดชอบของเราก่อน
หรือบางคนแกะเพลงใหม่ก็ไม่แกะ
ใช
ทว่นเพลงก็ไม่ทวนเต้นก็ไม่ฝึกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยิ้มก็บ่ยิ้ม
มัน มันกับปฏิเสธบ่ได้ว่าเขาเห็นตรงนี้เขารับรับงานมานี่เขามีค่าจ้างเนาะถ้าเขาสิแบบว่าแบบว่าอุ้ยคนนี้มันเดือนนี้มันวันวันนี้ปุ๊บถ้าเขาออกไปกันเบิร์นซีเลยปุ๊บแน่นอนในอนาคตเราจะมีปัญหาแน่ๆคือหนึ่งแหละผลงานออกมาได้ไม่ดีพอ
เออ ต้อง
สองเลยก็คือปุ๊บกลายเป็นว่าเราโฟกัสความสงสารกันเองมากกว่าผลงานที่ขายให้ลูกค้าคนที่เขาจ้างอ่ะพี่น้องคะต้องขายจากตรงนี้แล้วมาเข้าในธุรกิจเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะมองตรงนั้นอ่ะให้มองเรื่องความสามารถ
ถูก
อืมอืม
ผลงานเพื่ออันดับหนึ่ง
ผลงานเป็นอันดับหนึ่งก่อนเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้เวลาที่คนเปิด YouTube ฟังเพลงนักร้องแต่ละคนก็ฟังเพราะว่าเขาร้องเพราะไม่ใช่หรอเพลงเขามันกินใจไม่ใช่หรอคุณถึงฟังคืออยากอยากไปดูอยากไปดูคอนเสิร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะอะไรอ่ะทีเนี้ยแต่ละ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนี่แหละเนาะเจนนี่อะเนาะที่พูดว่า
ใช่ใช่ทุกคนมันต้อง active ตัวเองออกมาเพราะว่า เรามีเพจทุกคนเอาหน่อยทุกคนมีเพจบอสก็บอกว่าทุกคนต้องลงขยันลงคอนเทนต์เพื่อจะได้มีอะไรรายได้ในเพจจะได้ไปต่อยอดจากเงินคอนเสิร์ตอ่ะสมมติเงินคอนเสิร์ตมันได้แน่ๆแต่มันไม่แน่นอนแต่ในเมื่อคุณทำคอนเทนต์อยู่แล้วเหมือนครูชินจังอย่างเงี้ยเขามีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆเขาก็ยังมีรายได้ตรงเพจ
อืม
เขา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 เรียกอะไรนะเขาก็ไปต่อยอดเป็นเพชรนนนนตูนเขาอะไรอย่างเงี้ย
support ไง การต่อยอดใช่ใช่ใช่ ถึงแม้ว่าคุณเอ่อไม่ได้อยู่ในโตเกียวมิวสิคแล้วในอนาคตเพราะไม่มีใครอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่านะฟังก่อนตรงนี้อาจจะอยู่ถึงสามปีห้าปีสิบปีแต่ตรงนี้ใครที่ต่อยอดได้แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไร
ครองอยู่ตรงนี้
เออตรงนี้ได้ใช้ผลประโยชน์จากการที่อยู่ตรงนี้ได้มากที่สุดนะคนนั้นอ่ะจะได้เปรียบเพื่อนๆในอนาคตเฒ่าไปแล้วย้วยบ่หน้าตาบ่คือเก่าบ่มีคนเอ็นดูเสียงเปลี่ยนเสียงแตกหรือว่าอาจจะแบบนู่นนี่นั่นไปบ่แต่เขายังมีอะไรอ่ะมีรายได้ทางที่สองที่สามที่เขาหาไว้อยู่อะไรเหมือนที่บอสทำตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแค่ค่ายเพลงเนาะมันก็เป็นตัวอย่าง
เสียงเปลี่ยนไปแล้ว ต่อยอดของบอส
เออ
ต่อยอดเยอะ
เหมือนกัน
มันก็เป็นการต่อยอดเพราะฉะนั้นแล้วศิลปินทุกคนต้องเขาเรียกว่าอะไรนี่คือการใช้ชีวิตจริงๆมันคือชีวิตจริงอะค่ะมันไม่ใช่ว่าสงสาร
ต่อยอดเยอะอยู่
ไม่ได้อยู่ในความสงสาร
กับแบบเอาไปออกไปนั่นไปนี่อะชีวิตคนเรามันขับเคลื่อนได้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรตัวเออ
คุณภาพและ ผลงาน
แมนประมาณนั้นแหละ
ก็ก็เหมือนเจนนี่แหละฉันในมุมมองบอสเจนนี่มีคนเป็นคนที่ภาระเยอะที่สุดในในค่ายแล้วเพราะนาง
แล้วนางก็ไม่เคยทำให้ตัวเองว่างเลย
นางมีบ้านหลังใหญ่นางมีรถนางมีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูแต่นางก็ทำทุกอย่างเหมือนกันเพื่อที่จะหาเงินขายแมงทุกอย่าง
ใช่ ขายทุกอย่าง
ยกไปดูเลยศิลปินศิลปินต้นแบบที่ยกให้คือขยันมากๆคือเจนนี่ไปเมืองนอกก็ไปขนของมาขายไปขนกับไร่อย่างบูชามาขาย
และที่สำคัญนางไม่ได้ขายสงสารนะ
ไม่ได้ขายสงสารเลย
นางนางไม่ได้เอาแบบ
นางไม่ได้มานั่งเล่าว่าชีวิตตัวเองมีภาระอะไร
story ชีวิตไม่มีอะไรเลย
นางเอาแต่เออมือนี้มีต้องจ่ายอันนี้หาเงินต้องขายเงินเอาซื้อค่ะพี่น้องซื้อซื้อ
ต้องทำยังไง อืมอะบอสนัดเพื่อนขึ้นรถสิบเอ็ดโมงใช่ไหมเจนนี่ตื่นไปแปดโมงไปวัดกวนอิมกับครูจูนี่ครูจูนี่กับครูจูนี่ก็พยายามอุ่นกลับไปเพราะว่าเขารู้แล้วว่าอันนี้คือหนึ่งหนึ่งช่องทางที่เราจะทำได้จากตรงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะเอายังไงคือ
อ่า ถูก ไปเองด้วย รายได้
skill นั่นแหละที่ทุกคนต้องมีไม่งั้นประกวดนางงามทุกวันนี้เขาจะให้ขายของเหรอ
อืมเพราะเพราะประกวด
มันคือชีวิตจริงเนาะ
มันคือชีวิตจริง
จริงประกวดเฉยก็ไม่ได้กินอะไรเนาะ
ไม่ได้อะไรไปหลอกให้ออกมาซื้อกับว่าได้อีหยังก็ได้แค่ค่าตัวนึกออกปะ
เออ ไปรักเด็กอยู่หันตี ไปรักเด็กออกงานอยู่
ใช
ฉันจะบอกว่าคุณอยู่
กับอะไรเงิน
่
ร้องเพลงหัวจังปีคุณบอกอย่างต่ออย่างอื่นคุณบอกฟาวเอาฟาวเฮ็ดฟาวนั่น เอฟซีก็มีให้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจตรงกันนะวันหนึ่งศิลปินหกท่านที่เราจะเลือกออกงานแล้วก็บอกถ้าเราหวังดีต่อ เอฟ ซี ลูกต่อต่อคนที่เรารักเนาะ เอฟ ซี อ่ะเราต้องบอกเขาว่าหนึ่ง active นะลูก
ถูก
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปสอนเขาว่าเฮ้ยใครไม่เห็นเขาของเราอย่าถ้าอย่างเงี้ยครูสอนลูกผิดแล้วนะ
ถูกต้อง
ผิดเลย
ถ้าหลังบ้านบอกว่าเฮ้ยเห็นมันล่ะ เขาอันนั่นเขาก็เชื่อถึงมึงแล้วเขาบ่เหลือมึงแล้ว
เพราะถ้าไปอยู่ที่เพราะถ้าไปอยู่ที่ที่มันเติบโตหรือใหญ่กว่านี้ปุ๊บอะเราจะกลายเป็นคนที่ตัวเล็กกว่านี้อีกตอนนี้
ถูก
ที่สุด
เรามีบุคลากรแค่สิบสองคนเรามองว่ามันยังแค่นี้ใช่ไหมเผื่อเราในอนาคตที่เราต้องไปอยู่แบบระดับที่มันใหญ่กว่านี้แล้วตัวเล็กกว่านี้มันโอกาสที่มันจะไปสู่สู่จุดสูงสุดอะ
เขาอาจจะไม่มองไม่เห็นเราเลยก็ได้หรือเขามองอาจจะมองข้ามเราไปก่อนนี้ก็ได้เลย
มองไม่เห็นเลย ใช่ใช่ใช่
ถ้าในโตเกียวอาจจะเห็นอยู่แต่ตอนนี้ถ้าเกิดมองไประดับประเทศเขาไม่เห็นหรอก
แมน ไม่ทุกทุกวันนี้ต้องอ่ะยอมรับว่าบอสเห็นเมื่อเมื่อกี้ทำคิวงานกันเสร็จกันเลียวเห็นทุกคนก็เออไม่ไม่เขาเอ้ยเขาตรงไปดิ
ใช่
อืม
อันนี้ถ้าในไปเลยเอาเอาเขาไปบออย่างสิกันกันยังเดียวเห็นกันอยู่
อืม
แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วอะที่เราประชุมกันมานั้นคือเราก็พูดกันแล้วว่าศิลปินทุกคนน่ะเชื่อไหมว่าสิ่งที่จะพาเราไปได้ไกลที่สุดคืออะไรก็คือผลงาน
ถูก
ผลงานจะพาเราไปถ้าเพลงเธอดังเธอแบบความสามารถเธอมีจังไหน
ถูก
ก็ยกตัวอย่างให้ยูริอ่ะ
ก็ต้อง ใช่ก็ต้องไปอยู่ดีปฏิเสธไม่ได้
บอกตรงว่ายูยูริอ่ะถึงแม้เขาไม่ไปร้องเพลงร้องเพลงรายได้เขาก็เยอะนะ
ใช่ยูริเป็นศิลปินที่ถ้านับเอาไงคือบอกอีตนยูริบ่ได้ไปออกงานนมูงานอ่าที่เขาเรียกอะไรงานคอนเสิร์ตอะ
เออ
งานเดี่ยวของเขาน่ะ
นางไม่ได้ไปออกงานเดียวงานคอนเสิร์ตร่วมกับเพื่อนเลยแต่ว่า
เนี่ยได้เยอะมาก
นางสามารถที่จะไปรับงานไลฟ์สดถ่ายแบบพรีเซนเตอร์คอนเสิร์ตเดียว
พรีเซนเตอร์
ก็ใช่สิยูริมันเสียงดีอ่าสมมติ
ก็คุณภาพ
แต่ถ้าตอบว่าไง
ผลงาน
ก็คุณภาพเขาอ่ะ
ก็ใช่สิยูริเป็นยูริใช่ไหมไม่ยูริ
ก็
เออ
ก็เขาก็เป็นคนธรรมดามาก่อนนี่
เราก็ต้องไปดูว่าเรามีจุดขายอะไร
เอ
เออ
เราไม่ได้เสียงดีมากเอ้าเราอาจจะ
อ
ขายยัง
เป็นคนที่เซ็กซี่มาก
เอาเจนนี่เจนนี่ก็มีงานเดี่ยวอยู่นี่ทำไมเจนนี่ก็ไม่ได้เสียงดีนะแต่จะมีงานเดี่ยวเหมือนกัน
แต่แต่เรามีงานเดี่ยวไงเพราะว่าเขาขายอะไรขายความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เจนนี่ก็มีงานเดี่ยวกันแต่ไม่ได้เสียงดี
ถูกต้อง
เอายังไงพัฒนาตัวเองอะดีที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นเราก็ยังมีความสามารถติดตัวเนาะ
present ตัวเยอะๆ คอยนี่บอกแล้วว่า present ของหลายเด้อเฮ็ดคลิปหลายๆเฮ็ดออกไปเฮ็ดทูมือเจนนี่มันเฮ็ดทูมือ
แมน
คนด่าเมียนเดี่ยวมันเฮ็ดได้สิบคลิป เห็นบ่ทนะ
อ่ะก็ก็บอกมาตลอดว่าสิ่ง จุดสูงสุดของศิลปินคือไปงานเดี่ยวให้ได้
ใช่
ออกงานเดี่ยวไปเลย
คือต่อยอดตัวเองให้ได้เยอะๆอะถ้าถ้าวันใดวันหนึ่งคุณแบบอู้หูเป็นแบบเอาไงคือแบบว่าแบบสามารถที่จะแบบเป็นอยู่ในตัวเองได้นะคือคือสุดยอดของการเป็นศิลปินแล้วนะ
อืม อืม คือคือต้องบอกว่าถ้าถ้าออกไปงานเดี่ยวได้ไม่ได้ไปออกเปล่าๆปี้ๆนะอาจจะมีวงดนตรี backup เพิ่มให้
ใช่
มีแดนเซอร์ประจำตัวให้เออถูกไหมล่ะ
อุ้ย เร็วๆนี้นี่ได้ยินข่าวแว่วๆ
คือ
ว่าจะมีคนออกงานเดี๋ยวมีดนตรีดนตรีประจำวงตัวเอง
เออ
ดนดนตรีเขาเขาเรียกว่า band สองไหมเป็น
backup ของตัวเอง
เออ
backup backup ทีมสองของไอ้โตเกียวมิวสิกไปด้วย
สกายแอนนี่สุดยอดแล้ว
แล้วก็มีทีม dance เพิ่มเติมไปไหมไปเต้นซอยกันมันเสร็จปะล่ะแต่เป็นคอนเสิร์ตเดียวเด้เป็นงานเดี่ยว
มีคนคอมเมนต์มา เออ
ก็เลิศนะ
นั่นล่ะ นี่แหละก็เป็นแนวทางของค่ายเราในในในปีนี้ที่เรา
อืม
แล้วเออแล้วได้ยินข่าวว่าเดือนหน้าจะไปไหนนะทัวร์ยุโรปเหรออาจจะไปกับใครบ้างยุโรปนี่ยังไง
จะจะพูดให้ฟัง เมืองนอกจะไปเมืองนอกเมืองนา ยุโรปนี่ทางทางเจ้าภาพเจ้าภาพเขาเรียกมาเองนะเขาเรียกก้องวายุ
อ๋อ
กับเจนนี่
เห็นปะล่ะเห็นไหม
เห็นเวลาเห็นเวลา
ก็ต้องไปดูว่าเจ้าภาพเขาเลือกเพราะอะไร
ทำไมเออ
ถูกไหม
ทำไมถึงไม่เลือกยูริล่ะ
เออแล้วแล้วเรามีสิทธิ์เลือกให้ไหมก็ไม่เพราะว่าลูกค้าเขาเป็นคนเลือก
ก็ถ้าแปลว่าก็ยูริกับยูริก็คือบ่ถือเลือกจังสิเป็นบริษัทงานยังไงระดับ
ก็แล้วแต่ความต้องการลูกค้า
การนั้นไง
เราเรา
ว่าเราเราขายงานเอ็นเกจให้ใครได้บ้างกลุ่มไหนไป่บ้างที่เขาจะซื้อเรา
ใช วันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ต้องมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่เดียว
ใช่ก็เลยต้อง ก็เลยต้องมาหาหมอเกต
ครบรอบ anniversary ได้ไหมคะหนึ่งปีไหมคะ
หนึ่งปี
โอ้ย
โอ้
ก่อนจะเป็นค่ายเพลงก็มาตรงนี้แหละค่ะถูกไหม
ใช่ ก่อนอยู่
ก่อนอยู่
ก่อนจะ
ก่อนจะไปอยู่ตรงออฟฟิศตรงนั้น ก็มาตรงนี้ก่อน
ก่อนเลยเพราะว่าพี่บิ๊กบอกว่ากำลังจะเปิดค่ายเพลงเป็น
ใช่
ใช
ยังไง่บ้าง
ใช่
ศิลปินมีในมือ
ซึ่ง ปี
เออ
กี่คน
นี้
ตอนนั้นมีใครบ้าง
เอง
ก่อนเปิดค่ายแล้วอุ้ย
อุ้ยมีไม่กี่คนเอง
ตอนนั้นมีสองสามคนนะคุณหมอ
ยูอะไรนะอุ้ย
มี
จริงเหรอ
ไม่ใช่
โกกี่ด้วย
ไม่ใช่
ตอนนั้น <laughs> น้ำตาล
โกกีแล้วก็น้องอีกคนไม่ร้องรู้
น้ำตาลไม่ ตอนนั้นมีครูชิน
น้ำตาล
คนมาหลอกมาก่อนเหลือแต่ไม่เย็นโดก็ไม่เย็นหลอดเด้
จัง เหลือแต่ไม่เอนกพันในรองเพลง
แล้วก็น้องน้องคนอะไรลูกครูดังอ่ะชื่ออะไรน้องซีแกม
ตอนนั้นกี่อยู่คนหล่อง
น้องซีแกม
น้องซีแกม
เออ
เออ
เนี่ยใช่ไหม
ก็นี่แหละเป็นที่มาว่า
ฉันค่ายมีแค่นี้
อดีตศิลปินนะศิลปินมาก่อนนะ
เป็นที่มาว่าพอสอเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่าเราหยิบจับหลายธุรกิจมากเลยไม่ว่าจะเป็น
เออ
ร้านกาแฟ คลับเนาะเขาเรียกว่าอะไรธุรกิจอะไรอะ
ครับ
คลับเอ่อธุรกิจแบบกลางคืนสถานบันเทิงหรือว่าจะเป็นค่ายเพลงหรืออนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในปีนี้
สถาน กลางคืนสถานบันเทิง ใช่ก็เลยก็เลยกลับมาหาคุณหมอลา
เออเขาตอบว่า
พอก่อนก่อนเขาจะเปลี่ยนค่ายเพลงเขากลับมาหาเพื่อนแล้วเขาก็มาปรึกษาในนนเพื่อน
มานิดนึงมานิดนึงเป็น guideline ในชีวิต
มานี่ก็ต้อง ต้องมาว่ามันเปลี่ยนพศใหม่แล้วบางอย่างปีมันก็ต้องเปลี่ยนเออ
เปลี่ยนอยู่
ปีมันก็เปลี่ยน
เปลี่ยนไปทุกไปทุกปี
ดวงเฮาโงเฮงมันก็เปลี่ยนเบิดเด้ห้องจุยโงเฮงบ้านเฮามันเปลี่ยนหมดทุกอย่างเขาต้องมาหาคุณหมอแม่นบ่
ประมาณนั้น อ่า
ดวงดาวดวงเดือนดวงอันนั้นอันนี้
มันขยับขยื่น
แต่วันนี้แต่วันนี้คุณหมอแอบกระซิบแล้วนะว่า
เออขยับ
ถ้าเกิดว่าทักอะไรก็ตาม
พูดได้ไหมหมอถาม
เออหมอถามว่าแบบ
ก็พูดได้แหละไม่ตอนแรกอ่ะนี่ไม่ได้คุยกับคุณหมอโดยตรงเพราะภาษางานผ่านโกกีก็เลยบอกกีว่าสิมาหาคุณหมอเด้อเพราะว่ามันปีใหม่แล้วเขามาหาเพิ่นถอยเพิ่นได้ทวงอะไรอย่างเขาแน่ให้เพิ่นดูแนวทางปีนี้กัน
ไม่แล้ว
หมายถึงว่าบอสจะดูดวงใช่ไหมคะวันนี้
ด้วย
ด้วยแต่ว่าคือแน่ๆคือเดือนหน้าจะเดินทางไกลไง
เออ
แล้วปีนี้มันมีข่าวอุบัติเหตุบนเครื่องบินเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็
โอ้เกาหลีเนาะ
ดูเดินเราต้องแบบว่าแบบตรงนี้พึ่งพาเพื่อความสบายใจของเราเองเนาะ
อเมริกา
สิเดินทางต่างประเทศ
ใช่
แล้วก็
ธุรกิจก็จะเปิดอีก
ธุรกิจตัวนี้คือขยายยิ่งกว่าใกล้จะเป็น
พอดี
เขาจะเป็นซีพีบอกเขาเป็นยังไง
เอามันหลายอย่าง เราเป็นซีอุยก็ได้
ถ้าเป็น ซีวีก็ได้
ประมาณนั้น
อืม
อ่ะเริ่มจากตรงไหนยังไงคะ
ไป
แขกทายคุณหมอแน่หมออย่างนี้
แต่ถ้าคุณหมอคุณหมอแล้ว
อ่ะโอ้
หาหมออย่าง
โอ้ย
ใส่พื้นที่เพิ่น
ไม่แต่จริงๆอ่ะเราก็อออินมันอยู่นะทำหน้าก็มาที่นี่
ถูกต้อง
เออ